คุณผู้ชมมาติดตามอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ยังคงจับกลุ่มนะคะสำหรับขบวนการลักลอบขนยาเสพติดมาสู่ประเทศไทยนะคะอันนี้เขาบอกว่าบางทีใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่าน แล้วก็จะขนถ่ายไปสู่ประเทศที่ 3 ด้วยแต่ว่าถ้าหลุดออกไปต่างประเทศนี่มูลค่าโอ้โหมหาศาลมากๆ
ครับ
อันนี้มีการคำนวณนะว่ารอบนี้ที่จับกลุ่มมาได้เนี่ยล็อตนี้นะคุณผู้ชม
อืม
ถ้าหลุดออกไปประเทศที่3เนี่ยมูลค่า 280 ล้านบาทนะคะ ซึ่งล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาค 4 ค่ะ ไปจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติ แล้วก็ตรวจยึดของกลางนะมีเฮโรอีน 139 กิโลกรัม มูลค่าเนี่ยมากกว่า 280 ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยสารภาพบอกว่าเพิ่งจะพ้นโทษออกมาไม่นาน ก็เลยมารับจ้างขนยาเสพติดรอบนี้ได้เงินค่าจ้าง 100,000 บาทค่ะ มาอีกแล้วค่ะ คนที่เพิ่งจะโดนลงโทษเข้าคุกไปแต่อันนี้คือบอกว่าเพิ่งพ้นโทษเลย
ครับ
ก็มารับจ้างขนยาเสพติดนะคะ ซึ่งพลตำรวจโทสรายุทธสงวนโพไคผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 แถลงข่าวการจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติ แล้วก็ตรวจยึดนะคะของกลางเป็นเฮโรอีน 139 กิโลกรัมค่ะคุณผู้ชม จากการปฏิบัติการไล่ล่าเด็ดปีกนักค้าอีสานเหนือ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สืบสวนขยายผลเครือข่ายยาเสพติดทราบว่าจะมีการลักลอบขนยาเสพติดล็อตใหญ่มาจากประเทศเพื่อนบ้าน และจะลำเลียงเข้าไปในพื้นที่ตอนใน ซึ่งปลายทางอยู่ที่ท่าเรือแห่งหนึ่งค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็เลยมีการวางกำลังตามแนวชายแดนในพื้นที่อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬต่อเนื่องไปถึงอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมค่ะ จนกระทั่งช่วงสายๆของวันที่ 25 พฤษภาคม 2567 ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมเนี่ยได้ตรวจพบรถยนต์ต้องสงสัยซึ่งเป็นรถกระบะสีขาวบนถนนสาย 212 คันนี้เลย ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะไปพบเนี่ยอยู่ที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬแล้วก็เลี้ยวเข้าถนนสาย 2026 ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเข้าสกัดจับผู้ขับขี่ชื่อว่านายณัฐพล จากการตรวจค้นพบเนี่ยนะคะว่ามีกระสอบห่อด้วยพลาสติกสีดำ3กระสอบ วางอยู่ภายในห้องโดยสารของรถคันนี้ ตรวจสอบแล้วเป็นเฮโรอีนจำนวน 380 แท่ง โอ้โห เยอะมากๆ น้ำหนักรวมกันประมาณ 139 กิโลกรัมค่ะ ซึ่งผู้ต้องหายอมรับสารภาพนะคะ บอกว่าเพิ่งจะพ้นโทษจำคุกในคดียาเสพติดเมื่อช่วงต้นปี 2567 ค่ะ แล้วก็มีนายทุนเนี่ยนะคะ ติดต่อมาจ้างให้ลำเลียงยาเสพติดไปส่งมอบในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ รอบนี้ได้ค่าจ้างถึง 100,000 บาทค่ะ หากเฮโรอีนจำนวนดังกล่าวหลุดออกไปยังประเทศที่ 3 นะคะนี่เขามีการคำนวณกันนะ ว่าจะมีมูลค่ามากถึง 280 ล้านบาท และหลังจากนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะทำการขยายผลไปถึงเครือข่ายแล้วก็นายทุนเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปต้องบอกว่าเขาก็คือได้รับโทษเรื่องยาเสพติดเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับนายณัฐพลนะคุณอั้นเป็นโทษเดียวกันก่อนหน้านี้คือถูกจับกุมไปแล้ว1ครั้งแล้วก็เพิ่งจะพ้นโทษออกมาในต้นปีนี้เองนะคะต้นปี 2567 สุดท้ายแล้วก็คือมารับจ้างขนยาเสพติดอีก1รอบค่ะ
ก็จะเห็นว่าพวกนี้บุคคลพ้นโทษก็ยังมาดำเนินธุรกิจ นะฮะซึ่งยาเสพติดมันคือธุรกิจพอพ้นโทษออกมาเนี่ยก็ยังต้องมา
เขา
มีแผนพฤติกรรมแบบนี้อีก
ถูกจับในพื้นที่ภาค 4ไหมคะหรือว่าอยู่ในเพชรบูรณ์คะ
เพชรบูรณ์ครับ
ไปถนนสายรองหรือว่าไปยังไงคะ
แล้ว เรากำลังติดตาม เส้นทางที่เขาเข้ามา แล้วก็เส้นทางที่เขาจะไป นะครับเพื่อไปถึงผู้สั่งการนะครับตอนนี้เนี่ยเนื่องจากมูลค่าเองแล้วก็ยาเสพติดเองเนี่ยเฮโรอีนเนี่ยล็อตนี้ถือว่าเป็นล็อต ที่ใหญ่มากนะครับของที่ตำรวจภูธรภาค 4เนี่ยสามารถจับกลุ่มและสกัดจับได้นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ในระหว่างขยายผลที่จะไปถึงตัวผู้สั่งการจริงๆเขาใช้ทุกเส้นทางนะครับ ใช้ทุกเส้นทางแต่เราก็มีแผนการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับแผนการสกัดกั้นการลำเลียงนะครับแต่ละจังหวัดเนี่ยเรามีแผนอยู่แล้วนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเราสามารถที่จะสืบทราบว่าจากจุดที่จะขึ้น ในการลำเลียงไปเส้นทางไหนบ้างนะครับเราก็ได้มาวิเคราะห์นะครับแล้วก็กำหนดแผนการปฏิบัตินะครับแล้วก็เพื่อเป็นการเฝ้าระวัง สกัดกั้นไม่ให้ยาเสพติดผ่านเข้าไปพื้นที่ชั้นในครับก็ในพื้นที่รับผิดชอบของตำรวจภูธรภาค 4ก็มีการ ประสานงานกับทางฝ่ายทหารนะครับแล้วก็ฝ่ายกรมนฝ่าย ของนรข.เองนะครับว่าใครรับผิดชอบส่วนไหนนะครับตามแนวชายแดนอาจจะเป็นของฝ่ายทหารนะครับในพื้นที่ชั้นในเมื่อมาเราก็มีเป็นใยแมงมุมก็เป็นพื้นที่ของตำรวจภูธรภาค 4ที่จะ รับผิดชอบครับ มันเป็นการข้ามจากประเทศเพื่อนบ้านมานะครับแล้วก็ได้มีการลำเลียงไปสู่พื้นที่ชั้นในน่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือตอนกลาง ผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยเคยถูกจับในคดีครอบครองเพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อเดือนมกรา นะครับแล้วก็มารับจ้าง ขนในครั้งนี้นะครับคือตอนนี้เรา ก็ยังไม่ทราบว่าพื้นที่ที่ประเทศที่3ที่ต้องการเฮโรอีนนะฮะมีหลายประเทศอยู่นะครับคงจะไปพักยาอยู่ที่ในพื้นที่ทางภาคเหนือตอนกลางอยู่นะครับแล้วคงมีการกระจายไปอาจจะใช้ในพื้นที่ด้วยส่งไปถึงพื้นที่ประเทศที่3ด้วยครับ มันก็ขึ้นอยู่กับ ผู้สั่งการ ครับ การกระจาย ยาเสพติดใน ชั้นในกับต่างประเทศก็แล้วแต่มีการ connection กันมีการติดต่อกันไปในช่องทางไหนครับ เรื่องนักค้าเนี่ยตอนที่ผู้ต้องหาเคสนี้ออกมาเนี่ย เขามีพื้นที่อยู่ในพื้นที่ของ ทางภาคเหนือตอนกลางนะครับซึ่งอยู่นอกพื้นที่ของเรานะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเขารับงาน มาขน ลำเลียง ยาเสพติดนะครับจริงๆเราคิดว่าน่าจะเป็นยาบ้าด้วยซ้ำไปนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถที่จะ ยึด ตรวจจับนะครับเป็นเฮโรอีนกับไอซ์เนี่ยเยอะมากนะครับมันยาเสพติดของเราในเรื่องของยาบ้ามาเนี่ยมีทุกประเภทเลยนะครับตอนนี้มีการ ช่องทางการลำเลียงมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือเองทางภาคอีสานตอนเหนือเองเนี่ยก็มีการที่จะ เข้ามานะครับในทุกพื้นที่นะครับทั้ง5จังหวัดแต่ทางตำรวจภูธรภาค 4 โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเนี่ยก็ได้มีแผนในการสกัดกั้นร่วมกับทางภาคทหารฝ่ายปกครองนะครับฝ่ายองค์การบริหารส่วนจังหวัด ทุกส่วนนะครับมีการแผนการปฏิบัติกันอย่างชัดเจนครับเนี่ยเรายังไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะครับ เราได้มีการตรวจสอบแล้วก็ได้สั่งการในการขยายผลไปถึงตัวผู้สั่งการนะครับแล้วก็ผู้ที่ร่วมกระบวนการนะครับเชื่อว่าตอนนี้เนี่ย เราได้ข้อมูลบางส่วนนะครับที่จะสามารถขยายผลไปถึงผู้สั่งการได้นะครับก็ ฝากเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับทางตำรวจภูธรภาค 4 เนี่ย เรา เด็ดปีกนักค้ารายย่อยนะครับในชุมชนแล้วก็มีการสกัดกั้นการลำเลียงตามแนวชายแดนนะครับรวมถึงการส่งผู้ป่วยนะครับผู้ติดยาเสพติดเนี่ย เข้าไปสู่การบำบัดนะครับซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลเองกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็จะมุ่งมั่นทุ่มเทและทำงานเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างเต็มกำลังครับขอบคุณครับ